ก็รู้สึกว่าแก้มของเปามันยกขึ้นนะคะ รู้สึกได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บเลยนะคะ
ฝั่งนี้นะที่ทำฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำแล้วนี่ข้างที่ทำไปแล้ว หายไปเลยอะ happy มากเลยอะ
ตอนนี้คือหน้าวีขึ้นหน้าแบบเห็นกรอบหน้าชัดขึ้นมากชอบมากเลยค่ะ
สวัสดีจ้าพี่ตั๊กเองค่ะพี่ตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะคะ มันรู้สึกว่าเอ้ยมันมีริ้วรอยแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยค่ะตรงกรามเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีเหนียงด้วยอะไรเงี้ยค่ะพี่ตั๊กก็เลยอยากจะให้มันกระชับ
สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลนะคะ ตอนนี้เปาก็อยู่ที่แผนกผิวพรรณและความงามนะคะของโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ
วันนี้จีน่ามาทำ DuoLyft 3D ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะช่วยเรื่องของหน้าให้เรียวกระชับยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้จีน่าแก้มค่อนข้างห้อยนะคะ แล้วก็ไม่เห็นกรอบหน้าค่ะ คุณหมอเนี่ยก็เลยแนะนำให้ทำตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ 2 เทคนิคด้วยกันค่ะ เทคนิคแรกก็คือเป็นเครื่อง Smart Lift นะคะ ที่ช่วยยกกระชับใบหน้าเนี่ยให้แบบ กระชับเด้งมากขึ้นนะคะ ส่วนเทคนิคที่2เนี่ยก็จะเป็นโบท็อกซินนะคะ ก็ช่วยเก็บกรอบหน้าเนี่ยให้เราเนี่ยเห็นกรอบหน้าชัดขึ้นเวลาแต่งหน้าเนี่ยก็จะเห็นความ V shape มากขึ้นค่ะ
ฝั่งนี้นะที่ทำฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำแล้วนี่ข้างที่ทำไปแล้ว หายไปเลยอะ happy มากเลยอะชอบตรงที่ว่ามันเห็นผลทันทีเนี่ยแล้วก็ไม่เจ็บด้วยตัวเนี้ยเลิศมากๆเลยนะคะ
โอ้โห เสร็จไปแล้วนะคะ ครึ่งนี้นะคะเป็นการทำ DuoLyft 3D นะคะ รู้สึกได้เลยว่าข้างนี้มันยกขึ้นกว่าข้างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกข้างค่ะว่าทำเสร็จ2ครั้งแล้วจะเป็นยังไงค่ะ
ทั้งสองข้างเลยนะคะมันยกกระชับขึ้นเลยและที่สำคัญเราสามารถไปแต่งหน้าไปทำงานไปนู่นไปนี่ต่อได้เลยไม่ต้องรอพักฟื้นด้วย
เย้ เสร็จแล้วนะคะสองข้างนะคะ ก็รู้สึกว่าแก้มของเปามันยกขึ้นนะคะ รู้สึกได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บเลยนะคะ
อย่างที่เห็นค่ะจากตอนแรกเนี่ยใบหน้าของจีน่าคือจะไม่เห็นกรอบหน้าชัดแบบนี้นะคะ จากที่แบบว่า คือแบบหันแล้วแบบเป็นเหนียงๆแล้วก็เหมือนแต่งหน้าไม่เห็นกรอบหน้าตอนนี้คือหน้าวีขึ้นหน้าแบบเห็นกรอบหน้าชัดขึ้นมากชอบมากเลยค่ะ feedback คะก็เห็นว่าการถ่ายรูปเซลฟี่เนี่ยหน้าเล็กลงมากค่ะ แล้วก็การแต่งหน้าก็ง่ายขึ้นนะคะจากที่เฉดหน้าแบบหนักๆก็เฉดหน้าได้เบา ขึ้นเยอะเลยค่ะ
ก็เสียงที่ได้ยินมาก็คือเอ้ยผอมลงหรือเปล่านะคะพอหน้ามันกระชับเข้าที่เนี่ยมันก็ทำให้เราดูผอมลงได้ยินคนชมมาก็เยอะเหมือนกันค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะที่อยากจะมาทำ DuoLyft 3D นะคะก็มาที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ได้เลยนะคะยังไงก็อย่าลืมเข้ามาปรึกษาเข้ามาทำกันเยอะๆนะคะ